BTEC Sports Unit สี่ นะคะ The Mind and Sports Performance นะวันนี้เราขึ้นหัวข้อใหม่กันนะคะ พูดถึงการตั้งเป้าหมายกันบ้างนะคะ Influence of goal settings on sports performance นะคะ ก็คืออิทธิพลของการตั้งเป้าหมายนะคะ ที่มีต่อการเล่นกีฬานั่นเองนะคะนะมาดูกัน Principles of goal settings to increase and direct motivation นะคะ หลักการในการที่จะตั้งเป้าหมายเพื่อที่จะเพิ่มนะคะแรงจูงใจรวมถึงมีการกำหนดทิศทางนะคะ เพื่อที่จะสร้างแรงจูงใจอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะเราเคยพูดถึง SMARTER goal ไปแล้วนะคะใน unit ก่อนๆนี้นะคะ แต่ว่าใน unit นี้ก็ยังพูดถึง SMARTER goal กันอยู่เรามาพูดกันอีกสักรอบหนึ่งก็แล้วกันเนาะ To set effective goals, you should remember SMARTER นะเพื่อที่จะตั้งเป้าหมายให้มีประสิทธิภาพนะคะ เราควรจะต้องจำคำนี้ไว้นะ SMARTER ย่อมาจากอะไรนะคะ ตัว S ตัวแรกนะ เป้าหมายของเราจะต้อง specific นะคะ specific แปลว่าเฉพาะเจาะจงนะ The goal must be clearly related to something you want to achieve. เป้าหมายจะต้องชัดเจนนะกับสิ่งที่เราต้องการจะทำให้ประสบความสำเร็จ คือมองเห็นภาพชัดเจนว่าฉันต้องการไปให้ถึงจุดไหนนะคะแน่นอนอันนี้ต้อง specific ไม่สเปะสปะไปเรื่อยเปื่อยนะ specific แปลว่าเฉพาะเจาะจงนะคะ M ย่อมาจาก measurable measurable คือวัดผลได้ Your goal must be produced นะเป้าหมายเนี่ยจะต้องสามารถผลิตออกมาได้ หรือทำให้เห็นเป็นรูปขึ้นมาได้นะคะ so that you can monitor your progress towards it เพื่อที่เราจะได้สามารถ monitor คือจับตาดูหรือว่าคอยบันทึกผลนะคะว่าเรามี progress หรือว่ามีเขาเรียกอะไรพัฒนาการนะเพื่อที่จะนำไปสู่เป้าหมายนั้นได้จริงหรือเปล่า มันต้องสามารถวัดผลได้นะคะ อย่างเช่นความเร็วสามารถที่จะแบบวัดได้ว่าครั้งนี้เร็วเท่าไหร่ ระยะเวลามันลดลงไหมนะหรือว่าเท่าเดิม หรือว่าช้ากว่าเดิมประมาณนี้ measurable หรือระยะไม่ใช่ระยะสิ หรือน้ำหนักอย่างเงี้ย เวลาที่เรายก weight ใช่ไหมคะ weight เนี่ยมันสามารถวัดได้อยู่แล้วว่า วันนี้เรายกได้เท่านี้ วันรุ่งขึ้นเรายกได้น้อยกว่าเดิม หรือมากกว่าเดิมประมาณนี้นะ นี่คือ measurable นั่นเองนะถัดไป achievable achievable คือสามารถทำให้ประสบความสำเร็จได้ คือพูดง่ายๆเป้าหมายมันต้องไม่เกินตัว มันต้องไม่เวอร์ประมาณนี้นะ It must be possible for you to achieve the goal นะ คือเป้าหมายนะมันต้องทำได้จริง ไม่ใช่สิ่งที่แบบเพ้อฝันไปว่าเออฉันจะทำแบบนั้นแบบนี้ ในที่นี้เนี่ยบางคนบอกว่าเออ you ต้อง dream big นะ ต้องฝันให้ใหญ่ แต่ในที่นี้เนี่ย dream big ก็จริง แต่ you ต้องอยู่ในขอบเขตที่สามารถทำได้จริงๆ ไม่ใช่ว่าคิดถึงสิ่งที่แบบในชาตินี้เป็นไปไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็นะไม่ achievable มันทำให้เราเสียกำลังใจเปล่าๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น achievable เนี่ยเราอาจจะตั้งจากสิ่งที่เราทำได้ในวันนี้ หรือในหนึ่งสัปดาห์นี้อะไรเงี้ย ค่อยๆตั้งไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงจุดหนึ่งแล้วเราอาจจะ dream big ขึ้นมาก็ได้ อย่าลืมว่าทุกครั้งเนี่ยการเดินทางมันจะต้องเริ่มจากก้าวที่หนึ่งไปก่อนใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆ ไม่ใช่โอ้โหไปสิบเลยภายในวันเดียวเป็นไปไม่ได้นะ เพราะฉะนั้น achievable เนี่ยสำคัญ ตัว R ถัดมานะคะ realistic realistic คือเป็นจริงได้ คือทำจริงๆได้นะ It takes into account any barriers that may prevent you from achieving your goal. ในที่นี้เนี่ยหมายความว่าเราจะต้องเอา barriers ในที่นี้คืออุปสรรคกั้นขวาง อะไรก็ตามซึ่งเป็นอุปสรรคเนี่ยนำมาคิดรวมด้วยนะ สิ่งเหล่านั้นอ่ะมันจะ prevent ก็คือเหมือนมันจะกั้นเรากั้นเรากั้นไม่ให้เราประสบความสำเร็จ มีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น เราอยากจะเป็นนักกีฬาระดับโลก แต่เรายังไม่เคยมีประสบการณ์ที่จะไปแข่งระดับโลก เพราะฉะนั้นการตั้งเป้าหมายนั้นมันก็ไม่เป็นจริงถูกไหมมันไม่ realistic หรือเราอาจจะแบบว่าเราอยากจะ เก่งให้ได้แบบพูดถ้าสมมุติว่าไม่ใช่ในเชิงกีฬา อย่างเรียนภาษาอังกฤษเนี้ย เราตั้งเป้าหมายว่า realistic คือเราแบบ อยากจะไปพูดในเวทีระดับโลกให้ได้เลย พูดคล่องมาก แต่คุณไม่เคย พัฒนาตัวเอง คุณไม่เคยท่องศัพท์ คุณไม่เคยฝึกพูดภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นเป้าหมายเนี่ยมันก็ไม่ realistic นะ ดังนั้นเราก็ต้องมาคิดแล้วว่า เฮ้ย barriers หรือว่าอุปสรรคของเรามันคืออะไร เช่น เราขี้เกียจไหม เราอายเขาหรือเปล่า หรือเราไม่มีโอกาส อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นนะคะ การตั้งเป้าหมายมันต้องมองดูด้วยว่า เฮ้ย มันทำจริงได้ไหม อะไรบ้างที่มัน ขัดขวางไม่ให้เราทำสิ่งเหล่านั้นนะคะ อันต่อไป time related time related คือเกี่ยวข้องกับเวลานะ เวลาสำคัญมากเลย There should be a time scale in which you will achieve your goal. มันจะต้องมีการตั้ง time scale คือระยะเวลาว่า ถึงช่วงนี้แล้วนะ่ะ เราจะต้องไปให้ถึงจุดไหน เช่น หนึ่ง สัปดาห์ต้องทำอะไรได้ สาม เดือนต้องทำอะไรได้ หก เดือน ปีหนึ่ง อย่างเงี้ย มันจะไปถึงจุดไหน ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างมันจะต้อง work work out กับ time scale ที่เรามีด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบปล่อยไปเรื่อยๆ แล้วเราไม่รู้ว่ามันจะเสร็จเมื่อไหร่นะ อันนี้เนี่ยมันเป็นการตั้งเป้าหมายที่เลื่อนลอยนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ไม่ควรที่จะทำแบบนั้น เราจะต้องคิดคำนึงถึงด้วยว่าเรามีเวลาเท่าไหร่นะคะสำคัญ ถัดไป exciting exciting ก็คือน่าตื่นเต้นนะคะ The goal that you should uh, uh, that you set นะ should be challenging enough to motivate you to want to achieve it. เป้าหมายที่เราตั้งเนี่ยมันควรที่จะมีความ challenging คือท้าทาย ท้าทายมากพอที่จะ แรงสร้างแรงจูงใจให้เราอยากทำนะ คือมันต้องสนุกอะทำไปแล้วมันต้องมีความรู้สึก เออ มันเป็นอย่างนั้นสิ เออ มันใช่อย่างเงี้ย โห ทำได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบ เออ ก็รู้แล้วล่ะว่าทำได้ ก็ทำไปเรื่อยๆ เออ สักวันมันก็จะเบื่อ ถูกไหม ดังนั้นเป้าหมายมันต้องมีความน่าตื่นเต้น มีความสนุกสนานนั่นเองนะคะ ทำด้วยความแบบ บันเทิงเริงใจประมาณนี้นะ สุดท้าย recorded ก็คือบันทึกผลได้นะคะ The goal should be recorded in an appropriate way for the athlete and be kept somewhere visible นะ เป้าหมายเนี่ยควรที่จะต้องมีการบันทึกผล อ่า บันทึกว่าทำได้เท่าไหร่แล้วไปถึงไหนแล้วนะคะ ใน appropriate way คือวิธีการที่มันเหมาะสมนะ วิธีการบันทึกผลเนี่ย อ่า จดไว้อย่างเป็นระบบระเบียบอย่างเงี้ย เขียนลายมือสวยๆ พิมพ์ใส่ไว้ในคอมพิวเตอร์อะไรประมาณนี้นะ เพื่อที่จะให้นักกีฬาเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นได้นะ visible คือมองเห็น คือเห็นแล้วอ้อรู้แล้วแหละว่าฉันมีพัฒนาการ เหมือนเวลาตอนเป็นเด็กอย่างเงี้ยที่อยู่ในชั้นอนุบาลใช่ไหมคะ เวลาทำดีครูก็จะให้ดาวอย่างเงี้ย ให้ดาวทีละครึ่งดวง สองดวง สามดวงอะไรเงี้ย เราก็จะเห็นพัฒนาการที่เห็นได้ชัด อันเนี้ยมันจะเป็นตัวสร้างแรงจูงใจให้เราได้อีกอย่างหนึ่งนะคะโอเค นี่ก็คือหลักการง่ายๆนะคะ SMARTER goals ในการตั้งเป้าหมายเพื่อที่จะไปให้สู่ความสำเร็จนั่นเองค่ะ